พอใจที่มีเธอ โดยกัลย์กวีสติมา บทที่ 7 คืนนี้ไลน์ของมิรันตีนิ่งสนิท ไม่มีภาพของใครบางคนส่งมาเหมือนทุกคืน เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าอติราชต้องการอะไร ถึงได้ส่งภาพตัวเองพร้อมข้อความสั้นๆมาให้ทุกคืน แต่ตัวจริงกลับไม่เคยโผล่หน้ามาให้เห็น ทั้งที่บ้านเขาและร้านนี้อยู่ห่างกันแค่ไม่กี่กิโลเมตร ไม่ใช่ว่าเธออยากเห็นหน้าเขาหรอกนะ ก็แค่แปลกใจเท่านั้นจริงๆ มิรันตีคิด พลางพยายามข่มตาให้หลับ พักหลังมานี้ เธอมีปัญหากับการนอนซะจริง ตาค้างตื่นอยู่ค่อนคืนกว่าจะหลับลงได้ ทั้งที่ไม่ได้ดื่มกาแฟซะด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพราะไม่ต้องเดินทางออกนอกบ้านไปทำงาน ไปรับลูกเหมือนเมื่อก่อน แค่ขายต้นไม้อยู่ในร้าน นานๆจึงขับรถไปส่งต้นไม้ที่บ้านลูกค้าหรือไปส่งไปรษณีย์ ซึ่งก็มีคนช่วยยกช่วยหยิบ แทบไม่ต้องทำอาหารสักเท่าไหร่ เพราะมีอาหารรสเลิศฝีมือป้าพิมพ์ให้กินทุกมื้อ น่าจะเป็นเพราะเหนื่อยน้อยเกินไปนั่นแหละ สายฝนเทกระหน่ำลงมาทั้งที่ฟ้ายังใสแดดยังจ้า มองออกไปด้านนอกอาคาร เห็นคนเดินถนนวิ่งหลบฝนกันวุ่นวาย คนที่เตรียมตัวมาดีรีบควักร่มออกมากางส่วนคนที่ไม่ได้คิดเผื่อไว้อย่างมิรันตี ต้องมายืนเบียดกับผู้คนอยู่ตรงทางออก จะกลับเข้าไปในธนาคารก็ไม่ได้ เพราะใกล้เวลาปิดทำการแล้ว สาขานี้ไม่ได้ตั้งในห้างสรรพสินค้าจึงปิดตามเวลาปกติของธนาคาร เธอมีนัดจะไปรับมนัสวีที่โรงเรียน พาไปกินข้าวและดูหนังรอบเย็น ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องที่เด็กน้อยอยากดูกำลังจะออกจากโรงแล้ว วันนี้ลุงมิ่งขับรถมาส่งเธอที่นี่ เพื่อให้นำเงินของร้านมาเข้าบัญชี และตัวลุงมิ่งเลยไปเยี่ยมญาติกับป้าพิมพ์ เธอจึงต้องเดินทางด้วยรถโดยสาร โรงเรียนของบุตรสาวอยู่ไม่ไกลก็จริง แต่ตอนนี้ฝนตกหนักเกินกว่าจะฝ่าไปรอขึ้นรถประจำทาง หรือรอเรียกรถแท็กซี่ มิรันตีนึกห่วงมนัสวีที่รออยู่ที่โรงเรียน เพราะฝนตกหนักทำให้ฟ้ามืดครึ้มกว่าปกติ โทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าสะพายสั่นคลืดคราดบอกให้รู้ว่ามีสายเข้า เธอรีบล้วงเข้าไปหยิบมาดู นิ้วหน้าด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นว่าอติราชโทรมา
คุณอยู่ที่ไหน
ปลายสายเอ่ยถามทันทีที่เธอกดรับ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เธอเลี่ยงไม่ตอบคำถามนั้นเพราะเห็นว่าไม่มีความจำเป็น
ไม่มีธุระ แล้วผมโทรมาไม่ได้หรือไง
เธอถอนหายใจเมื่อได้ยินเสียงกวนๆนั่น คุณอติราช มีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ผมมาที่ร้าน ร้านปิด วันนี้ไม่ใช่วันพุธทำไมถึงปิดร้าน
มีธุระค่ะ มิรันตีเลือกตอบสั้นที่สุด
คุณอยู่ที่ไหน เสียงดังๆนั่นใช่เสียงฝนไหม
ฉันอยู่ธนาคาร และใช่ค่ะ ฝนตกหนักมาก แค่นี้นะคะ ฉันต้องไปแล้ว
เดี๋ยว คุณจะไปไหน
มิรันตีถอนหายใจ รู้เลยว่าถ้าไม่บอกความจริงไป ฝ่ายนั้นก็คงวุ่นวายกับเธออยู่แบบนี้ ฉันจะไปรับลูก โรงเรียนเลิกนานแล้ว ขอวางสายก่อนนะคะ เดี๋ยววีวีรอ แล้วก็กดวางโดยไม่สนใจเสียงเรียกลั่นๆจากปลายสาย รถแท็กซี่สีชมพูเลี้ยวเข้าไปในประตูโรงเรียน วิ่งตรงเข้าไปจนถึงลานอเนกประสงค์ที่ใช้เป็นทั้งสนามกีฬา และพื้นที่สำหรับเข้าแถวตอนเช้า ไปจอดหน้าโรงอาหารใหญ่ของโรงเรียน เลิกเรียนนานแล้วแถมฝนยังตกหนัก รถที่วิ่งเข้ามารับเด็กนักเรียน จึงได้รับอนุญาตให้เข้ามาจอดในจุดนี้ได้ มิรันตีเปิดประตูออกมาจากรถ แล้วรีบวิ่งเข้าไปในโรงอาหาร โชคดีเหลือเกินที่เจอคนขับรถใจดี ยอมรับขึ้นรถทั้งที่เธอเปียกไปทั้งตัว มิรันตีจึงตอบแทนด้วยการจ่ายค่าโดยสารเพิ่มไปหลายสิบบาท สอดสายสายตาพักเดียวก็เห็นมนัสวีนั่งอยู่ในโรงอาหาร ที่น่าแปลกคือมีคนที่คิดไม่ถึงนั่งอยู่ด้วย แถมยังเปิดยิ้มกว้างขวางรอรับเธอ คุณอติราช คุณมาได้ยังไง
ผมก็ขับรถมาไง
เจอคำตอบแบบนั้นเข้า เธออยากจะถอนหายใจใส่คนตอบเสียจริง แต่ต้องหันไปสนใจบุตรสาวก่อน แม่เปียกหมดเลย ตัวน้อยของเธอวุ่นวายกับการค้นหาผ้าเช็ดหน้ามาส่งให้ แต่ผ้าผืนนิดๆแทบไม่ได้ช่วยอะไร แค่เช็ดหน้าก็เปียกชุ่มทั้งผืนแล้ว <laughs> สงสัยผ้าเช็ดหน้าของวี่เล็กเกินไปค่ะแม่ขา เด็กหญิงส่งยิ้มแย่ๆมาให้ วันนี้เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ อย่าไปดูหนังเลย ตัวเปียกแบบนี้เดี๋ยวแม่ไม่สบาย หยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวก็เข้ามาจูงมือมารดา แล้วเหมือนจะนึกได้ จึงหันไปลาคนที่มานั่งอยู่ด้วย วีไปก่อนนะคะคุณลุง ขอบพระคุณที่มานั่งเป็นเพื่อน เด็กหญิงยกมือไหว้อ่อนน้อมแล้วหันมาจูงมือมารดา เดินไปด้านหน้าโรงอาหาร ไม่รู้เลยว่าคนมานั่งเป็นเพื่อนเดินตามมาติดๆ โห ฝนยังตกไม่หยุดเลย งั้นเรากลับไปนั่งรอก่อนไหมคะแม่ เงยหน้าขึ้นบอกมารดาแบบนั้น แต่ท่าทางกระสับกระส่าย วีวีหิวใช่ไหมคะ มิรันตีถามด้วยเสียงอ่อนโยน รู้นิสัยกันดีว่าเด็กหญิงเคยชินกับการรับประทานอาหารเย็นแต่วัน ทนไหวไหมลูก รอให้ฝนซาอีกนิด แล้วแวะไปกินข้าวกันก่อนกลับบ้าน
ไม่ต้องรอหรอก ขึ้นรถเลย เดี๋ยวลุงพาไปกินข้าว
เสียงพรึบดังขึ้นเหนือหัว สองคนแม่ลูกจึงแหงนหน้าขึ้น เห็นร่มคันใหญ่สีเข้มกางคลุมทั้งสามคนไว้ อติราชยืนอยู่ด้านหลังมือหนึ่งถือร่มอีกมือกางออกโอบมิรันตีไว้หลวมๆดันเบาๆให้เดินไปข้างหน้าเด็กน้อยแงนมองมารดาเมื่อเห็นพยักหน้ารับจึงเดินไปด้วยท่าทางสบายใจมากขึ้นชายหนุ่มเปิดประตูส่งคนแม่ขึ้นนั่งด้านหน้าส่งคนลูกขึ้นด้านหลังแล้วเดินไปเปิดท้ายรถหยิบกระเป๋าใบเล็กติดมือมาด้วยเมื่อเปิดประตูขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยเขาส่งร่มที่หุบเรียบร้อยแล้วแต่ยังเปียกไปด้านหลัง
วีวีช่วยเก็บร่มไว้ในซองพลาสติกให้ลุงได้ไหมคะ
เด็กน้อยรับร่มแล้วจัดการให้อย่างเรียบร้อยเรียกสายตาพึงใจจากคนขออติราชหันมามองมิรันตีแล้วยื่นกระเป๋าใบเล็กส่งให้ อะไรคะหญิงสาวถามด้วยความงุนงง
คุณลองเปิดดู ผมว่าน่าจะมีอะไรมาเช็ดผมเช็ดตัวคุณได้น่าจะมีเสื้อเปลี่ยนด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันไปจัดการที่บ้านเลยทีเดียวไม่รบกวนคุณดีกว่า
อย่าดื้อสิตัวเปียกๆนั่งตากแอร์เดี๋ยวก็ไม่สบาย
เจ้าของกระเป๋าส่งเสียงดุเบาๆงั้น ขออนุญาตนะคะคนตัวเปียกและเริ่มรู้สึกสะท้านยอมรูดซิปเปิดกระเป๋าใบเล็กออกข้างในนั้นมีผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้าเช็ดผมอยู่จริงๆด้วยพร้อมเสื้อสีขาวและกางเกงผ้ายืดมิรันตีดึงผ้าขนหนูออกแต่คงจะเพราะรีบร้อนเกินไปจึงดึงเอาชิ้นส่วนอื่นติดมาด้วยอุ๊ย หน้าร้อนวาบเมื่อเห็นชัดตาว่าผ้าสีดำชิ้นเล็กนั้นคืออะไรขอโทษค่ะเธอพูดแล้วรีบขยับกระเป๋าให้เปิดอ้าเพื่อให้ชิ้นส่วนของกางเกงชั้นในผู้ชายหล่นกลับเข้าไปในกระเป๋าแล้วรีบรูดซิปปิดอย่างว่องไวจากนั้นก็รีบเช็ดผมเช็ดหน้าขณะที่ทอดสายตาออกนอกรถแต่มองไม่เห็นเลยว่าคนขับพาไปไหนเพราะภาพในสมองตอนนี้ก็คือผ้าชิ้นเล็กสีดำนั่นเปล่าหรอกนะไม่ใช่ชิ้นที่เพิ่งเก็บลงกระเป๋าไปเมื่อสักครู่แต่เป็นชิ้นที่เกาะติดกับสะโพกเพรียวอยู่ต่ำลงมาจากลอนกล้ามเนื้อหน้าท้องสวยๆ และห่อหุ้มอะไรบางอย่างไว้อับอายกับความจำของตัวเองจนเผลอเอาหัวโขกกระจกรถดังปึกแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะลูกสาวส่งเสียงถามด้วยความห่วงใยหน้าเล็กๆยื่นมาสำรวจไม่มีอะไรค่ะลูกแม่เช็ดผมแรงไปหน่อย หันไปยิ้มอายๆให้บุตรสาวแล้วหันกลับไปมองทางได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆเลยทำใจกล้าหันมองต้นเสียงอติราชยิ้มกริ่มดวงตาวาววับสบตาเรากับรู้ว่าเมื่อสักครู่เธอคิดอะไรอยู่ โอ๊ยถ้าจะมองกันแบบนี้เอามีดมาแทงกันเลยดีกว่า รถสปอร์ตสีขาวจอดลงที่ร้านอาหารขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ด้านในเปิดไฟไว้สว่างไสว
กินข้าวกับผมก่อนนะ
ชวนคนแม่เสร็จก็หันไปด้านหลัง
ร้านนี้มีของอร่อยเยอะเลยค่ะวีวี มีปลาสวยๆด้วย ไปกินข้าวกันนะ
เห็นสีหน้าตื่นตาตื่นใจของยายตัวเล็กแล้วอาติราชยิ้มกว้าง พอหันมาเห็นหน้าตึงๆของคนเป็นแม่ก็อดแหย่ไม่ได้
แค่กินข้าวเองคุณ คิดอะไรมากมาย
ฝนยังคงตกอยู่แต่แทบจะไม่มีใครเปียกเลยเพราะมีพนักงานของร้านถือร่มคันใหญ่ขนาดพอๆกับร่มของรถเข็นขายของมารอรับลูกค้าทุกคนแล้วส่งจนถึงประตูร้านมนัสวีแงนมองร่มคันโตมากแล้วห่อปากผู้ใหญ่สองคนอดมองด้วยสายตาเอ็นดูไม่ได้ด้านในร้านตกแต่งด้วยตู้ปลาหลากชนิดมีทั้งแบบที่ตั้งชิดผนังแบบที่ตั้งโดดๆอยู่กลางร้านแบบที่ใช้กั้นโต๊ะและที่นั่งเป็นสัดส่วน แต่ที่เด็กหญิงติดใจมากก็คือโต๊ะตู้ปลากินอาหารไปมองเห็นปลาน้อยหลากสีว่ายวนไปมาด้วย ไม่รู้ว่าเพราะวันนี้ฝนตกหรือเปล่าทำให้ร้านนี้มีคนนั่งบางตาเจ้ามือจึงบอกให้คนเด็กสุดเลือกเองว่าอยากนั่งที่ไหน ให้วีเลือกได้เหรอคะเด็กหญิงมีท่าทางไม่แน่ใจ หนูอยากนั่งตรงไหนคะวีวี มิรันตีถามด้วยเสียงอ่อนโยน สวยทุกโต๊ะเลยค่ะแบบที่ตู้ปลาทำเป็นโต๊ะก็สวยมากแต่ว่าโต๊ะเตี้ยไป นั่งกินข้าวอ่ะต้องเมื่อยหลังแน่ๆอติราชถึงกับเลิกคิ้วเมื่อได้ยินการพูดจาแบบผู้หลักผู้ใหญ่ เรานั่งแบบที่มีตู้ปลาล้อมๆแบบนั้นได้ไหมคะเก้าอี้มันดูนุ่มน่านั่งเด็กหญิงชี้ไปที่สุดมุมห้องเป็นที่นั่งแบบวงกลมเก้าอี้บุนวมนิ่มล้อมรอบด้วยตู้ที่ครึ่งล่างทึบทำจากไม้ลายสวยส่วนครึ่งบนเป็นตู้ปลาที่มีสีสันตระการตาอติราชลอบยิ้มตอนที่พาทุกคนเดินไปยังที่นั่ง มันช่างดูเป็นส่วนตัวซะจริง
วีวีอยากกินอะไรคะ
คนพามาเลี้ยงถามเด็กหญิงก่อน มนัสวีมองหน้ามารดาก่อนตอบเสียงเบา วิกกินอะไรก็ได้ค่ะ
หนูไม่อยากเลือกเองเหรอคะ
อติราชขมวดคิ้วนิดๆเมื่อเห็นพฤติกรรมนั้นช่างแตกต่างจากบุตรชายของเขาที่ตัดสินใจเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เล็กไม่เป็นไรค่ะตอบปฏิเสธแต่ตาชำเลืองมองเมนู สปาเกตตี้ซอสเนื้อไหมคะหรือหนูอยากกินสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลคนที่รู้เมนูโปรดของลูกสาวเอ่ยถามเด็กหญิงเหลือบมองราคาอาหารแล้วทำท่าลังเลอยู่นิด ช้อนตามองมารดาแล้วเอ่ยเสียงเบา วีอยากกินสปาขี้เมาทะเล แบบที่มีกุ้งตัวใหญ่ๆได้ไหมคะแม่ ได้ค่ะลูกเอาแบบเผ็ดน้อยนะคะ ค่ะแม่ เด็กหญิงรับคำเสียงเบาสีหน้าดูสดชื่นขึ้นกวาดมองรอบร้านด้วยสายตาสนอกสนใจ
ที่นี่มีทั้งปลาทะเลทั้งปลาน้ำจืดเลยนะแล้วเขาติดป้ายบอกชื่อไว้แต่ละตู้ด้วย ระหว่างที่รออาหารวีวีไปดูปลาก่อนได้นะคะ
อติราชบอกเด็กหญิง ไปเถอะลูกมิรันตีบอก งั้นเดี๋ยววีมานะคะ คล้อยหลังคนลูกหนุ่มนักการตลาดขยับตัวไปนั่งชิดคนแม่ทันที เขาส่งของที่ถือติดมือมาจากในรถวางลงบนตัก
เปลี่ยนเสื้อก่อนเสื้อคุณเปียกนั่งในร้านแอร์เย็นๆเดี๋ยวไม่สบาย
ขอบคุณมากแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกินเสร็จกลับบ้านค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลยมิรันตียืนยัน
ลูกสาวว่าง่ายมากแต่คนดื้อคือแม่นี่เอง
อติราชนั่งเท้าคางกับโต๊ะแล้วจ้องหน้าคนดื้อ
เสื้อผมเองซักมาสะอาดมากหอมด้วย ไม่เชื่อคุณลองดมดูได้เลย
ไม่ได้บอกเฉยๆแต่หยิบเสื้อขึ้นมาจ่อตรงจมูกให้ด้วย คนที่ไม่ทันตั้งตัวสูดกลิ่นหอมสะอาดเข้าไปเต็มๆก่อนนึกได้แล้วหันหน้าหนีซ่อนหน้าแดงๆไม่ให้อีกฝ่ายเห็น
หอมใช่ไหม
เสียงทุ้มหยอกเย้า ก็ดีค่ะ หญิงสาวยอมรับ
ดีพอที่คุณจะยอมใส่ได้หรือยัง
เห็นหน้านิ่งๆนั่นแล้วเจ้าของเสื้อเลยสำทับต่อ
ถ้าคุณป่วยใครจะดูแลวีวีมีกันสองคนแม่ลูกคุณยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ
ในฐานะนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จเขารู้ว่ามาถูกจุดแล้วเพราะมิรันตีนิ่งไปนิดก่อนถอนใจเบาๆแล้วขยับตัวลุกขึ้น บอกวีวีด้วยนะคะว่าฉันไปห้องน้ำแป๊บเดียว
ไม่ต้องห่วงผมดูลูกให้
เขาจงใจตัดคำว่าลูกคุณพูดให้สั้นลงเพื่อดูปฏิกิริยาแต่คราวนี้ต้องผิดหวังเพราะมิรันตีเก็บงำความรู้สึกสีหน้าของเธอนิ่งสนิทตอนที่ถือเสื้อของเขาเดินไปยังห้องน้ำ อาหารเริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วเขาจึงลุกขึ้นเดินไปหาเด็กหญิงที่กำลังจ้องขวดโหลหลายรูปทรงที่มีปลาใบละตัวตั้งเรียงกัน
ดูอะไรอยู่คะวีวี
ปลาพวกเนี้ยมันคงเหงานะคะ อยู่ตัวเดียวจะมองเพื่อนข้างๆก็ไม่ได้มีไม้กั้นไว้ด้วย เด็กหญิงรำพึงขึ้นมา
ปลากัดมันต้องอยู่แค่ตัวเดียวถ้าอยู่ด้วยกันมันจะกัดกันค่ะ
คุณพ่อที่มีลูกชายเลี้ยงปลากัดมาแล้วหลายตัวบอก
แค่เอาขวดมาตั้งชิดกันไม่มีอะไรกั้นบางทีมันพุ่งชนขวดเลยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ เด็กหญิงผงกศีรษะ
ชอบไหม
คนที่เคยพาบุตรชายมาร้านนี้และซื้อปลากัดกลับไปเลี้ยงมาก่อนเอ่ยถาม สวยมากเลยค่ะชอบสีตัวนั้นจัง เด็กหญิงชี้ไปที่ปลากัดตัวสีฟ้าน้ำทะเล
สีสวยมาก
ผู้ใหญ่เอออแล้วเอ่ยชวนเด็ก
อาหารมาแล้ว ไปกินข้าวกันก่อนค่ะ
เด็กหญิงเดินตามมาอย่างว่าง่ายมานั่งลงพร้อมกับมารดาที่เพิ่งเดินกลับจากห้องน้ำ แม่เปลี่ยนเสื้อด้วย เด็กหญิงเท้าคางมองอติราชก็มองด้วยมองแล้วลอบก้มหน้าลงซ่อนประกายตาวาววับเพราะได้เห็นสิ่งที่อยากเห็น เสื้อยืดของเขาสีขาวคอวีเนื้อบางและนิ่มเมื่ออยู่บนตัวเขามันเผยให้เห็นอกตึงและกล้ามแน่นที่บ่าไหล่ แต่เมื่ออยู่บนตัวของมิรันตีนั้นแม้เธอจะตัวเล็กบางกว่าแต่เสื้อตัวนี้เผยให้ส่วนที่ควรจะนูนช่างนูนเด่น แถมคอวีที่ดูพอดีเมื่อสวมบนตัวของผู้ชายอกสามศอกมันกลับกว้างและลึกจนเห็นผิวในร่มผ้าที่ขาวกว่าผิวภายนอกหลายเฉด ผิวที่เขาจำได้ว่ามันทั้งนุ่มและหอมเพียงใด เธอหน้าแดงดวงตามีแววเขินอายเมื่อสบตาเขาเธอต้องรู้แน่ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาควรจะเก็บความรู้สึกมากกว่านี้ใช่ไหม